คันหากได้นั่งบ้านเป็นเอกสูงศักดิ์ อย่าได้โว้โวเสียงลื่นคนทั้งค่าย ชื่อว่าเป็นนายนี้ให้หวังดี ต้อมบ่าว คันหากบ่าวบ่พร้อมสิเสียหน้าบาดเดิน พี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำ
อ๋องามงาม หลายไปไหนนี่ซื้อนี่
สามหมื่นสามครับ
โอ้สามหมื่นสามงามหลายงามหลาย แดงนะครับบัก พ่อพันธุ์เนาะ โอกาสเป็นพ่อพันธุ์สูงนะครับในอนาคต สูงประมาณร้อยสามสิบบวก สูงสูง งัวงามงัวงามค่ะเดินต่อนะครับพี่น้อง เดินต่อเดินต่อ ทันทีเดี๋ยวเดินต่อนะครับพี่น้องหลายแห่งมานี่ เยอะเลยท่านที่เข้ามาชมนะครับ ก็แจ้งพิกัดด้วยนะครับตอนนี้งัวตัวนี้ก็สวยนะครับ เป็นต้นวัวนะครับตัวนี้ ต้นวัว พอพอพันธุ์แม่พันธุ์มีวัดนะครับเป็นโคม อ่ะดูนะครับเดินเดินเดินต่อ ปล่อยยังพี่ตัวนี้ นั่งบ่ อ้าวถือไม้ไว้ ไม้ได้สองไม้ สองกล่องถือเลยเอาใส่ปากก็พอ เออโอเคบ่ต้องคาบยาก อ่าเบิ่งนะครับเบิ่ง หัวแม่พันธุ์เนาะ สูงนะครับสูงประมาณ ร้อย เกือบร้อยห้าสิบเนาะ
สี่สิบห้าบวก
สี่สิบบวกนะสี่สิบห้าบวก
สี่สิบห้าบวก
สี่สิบห้าบวกนะครับสูง เคยมีลูกปะ
เคยครับ
สูงนะครับสูงใหญ่เลย
มันมาไปเช้าเบิ่งคันบ่มีก็สมไง
ม่านอยู่บ่เนี่ย
ก็
ม่านอยู่เนาะท้องอยู่นะครับตอนนี้ ท้อง ท้องในจักเดือนอ่ะ
เพิ่นว่าสมมาได้สามเดือนครับ
สมมาแล้วสามเดือนนะครับ
แต่ก็บ่ทันได้รับประกันดอก
ตรวจท้องได้เนาะสมมาแล้วสามเดือนนะครับ
นี่ก็
ราคาหลายเป็นไหนพี่
ห้องสามเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องห้องไว้สามหมื่นเก้าราคาต่อรองไหนเนาะ ว่าสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ขาทกขาถอนมาเนี่ย
บ่ถูกครับ
รับประกันอยู่เนาะ
รับประกัน
รับประกันนะครับงัวเลี้ยงเด้อพี่น้อง เอามาจากตัวพี่
ได้มาสามครับ
สามตัวเดี๋ยวจากตัว
เหลือตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวเนาะเอาเบอร์โทรเบอร์โทร
โอ้
ขายรูปแล้วสอง
ขายรูปแล้วสอง
ขายเริ่มละเสียงเอาเบอร์โทร ไปได้นะครับพี่น้อง
เบอร์โทรเพิ่นไปซื้อของอยู่ครับ
นะ
เบอร์โทรเพิ่น
จำเบอร์โทรมาได้
จำเบอร์โทรบ่ได้
อ่าจำเบอร์โทรมาได้ผมเป็นหยังอยู่บ้านไหน
อยู่ตาลสุม
อยู่ตาลสุมบ้านหยังตาลสุม
จิกดุมจิกดุม
บ้านจิกลุมตาลสุมนะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดถ้าเพิ่นยังบ่ท่านขายก็ตามไปหาอยู่จิกลุมตาลสุม แต่ว่าผู้ใดอยากอยากได้เขามาหาเพิ่นเลยตอนนี้ อยู่ตลาดวารินชำราบนี่เนาะ
ครับ
ตาลหลุมพุ่นเด้อว่าอยู่ไกลหรือจะตาลหลุมเลย
ว่า
ข้างมันนี้เรียกว่าตาลหลุม
เออ อ้าวมันหมานพี่ขอบคุณครับ
ครับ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 ขอบคุณครับ
มันหมานมันหมานเด้อ อ่ะยางต่อนะครับยางต่อ ง่วงงามตัวนี้ก็งามเหมือนกันนะครับ ต้นนี้เยอะเลยนะครับง่วง ระวังแน่นะครับเพราะว่าอยู่ใน งัวควายหลายนะครับ กำลังซื้อขายอยู่กับมี กำลังซื้อขายกันอยู่กับมีนะครับตอนนี้ ตัวนี้ว่าสีมนมนกับมี สีมนกับมี งามนะครับ เอ๊ะหลายมาไหน ราคาหลายมาไหน สี่หมื่นเจ็ดเนาะโคมนี่แล้วพี่น้องแล้วสี่หมื่นเจ็ด ดูนะครับ
พอให้ไฟในหน้ามีไฟ
<laughs> หาไฟ โอ้ สี่หมื่นเจ็ดเนาะตัวนี้ ก็ไปกันนะ เดี๋ยวนะครับอ๋อซื้อขายอีกก็มี ไปแล้วนะครับตอนนี้ซื้อกันแล้ว อ่ะ เบิ่งนะครับคือคักคือเกิน เดี๋ยวพาเบิ่ง ง่วงงามสายไปไหนบ่ตอนนี้
สามหมื่นเจ็ดครับ
อ้าวฝากนะ สามหมื่นเจ็ดนะครับเด้อคนนี้ พ่วมแม่นบ่
ครับแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกนะครับสามหมื่นเจ็ดลูกเพิ่นเป็นตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้หน่อยนะครับเนาะอายุจักเดือนลูกครับ
ประมาณสามสี่เดือนนี่แหละครับ
ลูกสามสี่เดือนเนาะอ่าเดี๋ยวผมพาเนี่ย ลูกบอยอุบลแม่นบ่นี่
แม่นมึงข้ออันเดียวน่ะ
เออบอยอุบลครับเดี๋ยวยางเบิ่งนะครับยางออกเบิ่ง ยางพาพี่น้องยางออกเบิ่งเนาะ ลูกบอยอุบลนะครับตอนนี้ ยังกินนมกันอยู่นะครับ ยังกินนมกันอยู่ อยู่นะครับภาพสวยเลยนะนี่ แม่มันสูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะ ร้อยสี่สิบบวกนะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบบวก ลูกสองเดือนกว่าลูกบอยอุบลนะครับ ราคาอยากหลายไปไหน
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันมีจักตัวมีจักโคมพอมาไหมเนี่ย เอามาจักโคม
สองโคมนี่โคมหนึ่งมันถืออยู่สี่หมื่นเจ็ดโคม
ตัวนี้ก็แม่นบ่ ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดนะพี่น้องเนี่ย
ลูกแม่
ลูกตัวแม่สีสีมนเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
สีแมงกินนุ่น
มุมตาล
<laughs> สีมุมน้ำตาลนะครับลูกจักเดือนครับเนี่ย ตัวนี้ลูกจักเดือนประมาณ สามเดือนเนาะ สองแม่นะสองโคมเนาะราคาพอฟังถึงสองนะครับเอาเบอร์โทรนะพ่อ นี่บ่เบอร์โทร
โบสู้ผมโมมีครับ
หมอมีเนาะอยู่บ้านไหน
ท่าสร้างครับ
บ้านทาสร้างสว่างวีระวงศ์เนาะ
ครับ
สว่างวีระวงศ์ทาสร้างนะครับบ่ไกลนะครับเนาะ พี่น้องสนใจนะครับ
ไม่ใช่ถือโทรศัพท์อะไรเมียน้
แจ้งเข้ามาเลยตอนนี้ สองโคมนี่น่าสนใจนะครับ
ครับผมวิ่งถามเอาผมมีอยู่เบอร์โทร
น่าสนใจทั้งสองโคม เอามันมันนะพ่อเด้อขอบคุณหลายๆ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดินต่อนะครับพี่น้อง โอ้คึกคักคึกคืน ว่าได้มาขาย หลายครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้หลาย เรื่องงัวเรื่องควาย เต็มเลย อ้าวมันหมานว่ะหาเรื่องเอา หาอยู่ ดึงบ่มาแล้วเนาะ ดึงบ่ว่าแล้วครับ มันหยานเตือน เตือนสนาม <laughs> ยอมแล้ว นอนแล้วนอนแล้ว อ่ามันสนเข้าใหม่ สนเข้าใหม่นะครับมันก็ได้เตือน สนเข้าใหม่เห็นบ่ อ๋อครับพ่อ สนเข้าใหม่เนาะมันยังยังเจ็บอยู่นะครับ ยังเจ็บอยู่ก็เลยบ่ยากแน่ อ๋อย่างไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันมีหมองยาง <laughs> มันหลายหลาย เดี๋ยวพาเบิ่งยางง่วงเบิ่งง่วงงาม อ่ะยางก่อนไปทางนี้ น่ะกำลังต่อรองนะครับตอนนี้ สามหมื่นสอง แม่สาวงาม ซักลายน้อยหนึ่ง มีลายน้อยหนึ่ง ราคาสามหมื่นสองพอตัวนี้ พอฟังนะครับเนี่ย สามหมื่นสองว่าแม่สาวมัน อ่ะ เบิ่งนะครับตอนนี้ เดินเดินเดินครับพี่น้อง ซื้อไปแล้วมันก็จะจูงมันก็จูงย่างไป งัวใหญ่ก็มีพี่น้อง งัวใหญ่งัวหน่อยเยอะเลย มักชาโลเล่ป่ะตัวนี้ โอ้ชาโลเล่ก็มีได้เนี่ย เบิ่งชาโลเล่นะครับตัวนี้ เป็น งัวชาโลเล่ส้นกันก็มี อ่า มันของกันครับ ของกันของกันระวังระวัง ระวังนะครับอ้าวส้นกันพอ ไปเลย อืมหยอกกันครับมันหยอกกัน ไป เดี๋ยวไปเบิ่งต่อนะครับไปเบิ่งต่อ ผู้หน่อยขายแล้ววะตัวนี้ เบิ่งบักผู้หน่อยตัวผู้เนาะ ตัวแม่
นะครับตัวเมีย
เอ้า ถือไม้เลยวะ จะได้ยินเสียง สองอันเด้อ
สองคุณบ่
สอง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 กล่อง
เออ
สองกล่องสองกล่อง
ปานนั้นตัวนี้ เอาถือทำ
อ่าถือทั้งสองเลยกับเจ้าน่ะ
ครับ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 
อ่า เบิ่งว่า แม่พันหน่อยเนาะ
แม่นแม่น สองหมื่นห้าร้อยครับสองหมื่นห้าร้อย
โอ้ สองหมื่นห้าพัน อ๋อพันยาน
ต่อได้ต่อได้
สองหมื่นห้าพัน เออแม่พันแม่พันใหญ่อยู่อยู่ตะวันเดี๋ยวจะสัมผัสต่อ
สองหมื่นห้าร้อยต่อได้
ตอนนี้ อ่ารอต่อตอนนั้นเดี๋ยวตาม สองหมื่นห้าเนาะ
สองหมื่นห้าร้อย
ห้าร้อยแค่นั้น
แม่น
โอ้ยทำมาเอาสองหมื่น
เออต่อได้วันวันขายก็ต่อกันได้
เออต่อได้ต่อได้ โอ้โหโทษ
ศูนย์เก้า
เอาไม้ใส่ปากน้ำเขาจะได้ยิน
บ่ได้ยินบ่นี่
อ้าวศูนย์เก้าศูนย์เก้า
เอาศูนย์เก้าศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้าห้า
โอเค
พี่กัดอยู่ไหนครับเนี่ย
พี่ครับพี่บุญ
พี่บุญมังสาหารนะครับพี่บุญมังสาหารมีรถรับส่งเนาะ
ครับผม มี
ส่งฟรีอยู่ปะ
บ่พี่แล้วเขามันไกล
ว่า
เออเขามันอยู่ใกล้กัน
อันนั้น
พี่อยู่
อันมันไก่ฟรีเลยเนาะ
แม่น
อ้าวมันหมานมีเอาไม่หลายบ่มีตัวเดียวอ่ะ
แถม แถมเบียร์พร้อม
เหลือตัวเดียวเนี่ยบ่
เหลือตัวเดียวนี่
แสดงเราขายถือ อ่ะขอบคุณหลายๆ
ครับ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 
มันหมานมันหมานพอ
ครับ
ไปต่อพี่น้อง
ครับครับ
มันเตือนมันเตือน แม่ลูกก็มีเนาะต้นนี่ ของไผนี่วะ ของพ่อวะ
แม่น
ไอ้มากแบบงัว อ่าเขาเอิ้นบามันเนาะ
ครับครับ
บามันนะครับบามันขนาดกลาง งัวแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
แม่ลูกแม่ลูก
ลูกมันจักเดือน
ลูกว่าประมาณสองอาทิตย์ครับ
ลูกสองอาทิตย์นะเบิ่งลูกมันครับพี่น้อง ลูกตัวน้อยๆนะครับ ลูกสองอาทิตย์ เนี่ยลูกมันยังน้อยๆอยู่ ลูกมันเนี่ย <laughs> ยังตื่นแม่อยู่นะครับลูกมัน ราคาหลายไปไหนบ่
ค่า
เอาไม่ใส่ปากเด้อไม่ใส่ปากราคา
สามหมื่น แล้วก็สามหมื่นพัน
สามหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
สามหมื่นหนึ่งพันเด้อพี่น้องต่อรองได้นะครับ
ต่อรองอะไรอีก
สามหมื่นหนึ่งพันคู่นี่
ครับ
มีอีกบ่ เอามาจะคม
เอามาโคมหนึ่งโคมหนึ่ง
คมเดียวนี่เนาะ มีคมเดียวนะครับพี่น้องเอาเบอร์โทรว่าฝากเบอร์โทร
จื้อบ่ได้ครับ
อยู่บ่ได้อยู่บ้านใด
อยู่พิบูลครับ
พี่บุญมังสาหารบ้านหยังครับพี่บุญเนี่ย
อ่าหนองไผ่ดอนจิกครับ
บ้านหนองไผ่ดอนจิกนะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจนะครับเนาะอยู่พี่บุญมังสาหารบ้านหนองไผ่ดอนจิก ไปหาเราได้อยู่หันเนาะ
ครับครับ
อ่ะขอบคุณหลายพ่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับมันๆเด้อ เดี๋ยวเดินต่อนะครับพี่น้อง เดินต่อเดินต่อ ตอนนี้ค่อนข้างจะคึกคืนคึกคัก เดินนะครับเดิน ว่าหลายหลายหลาย จักงัวจักข่วย ไป
ป้าป้าหันไปหาเสือดำๆมันป้างัวมันมาหลายตัว
กระดำบ่เต็มเต็มวางบ่
เออใส่หมวกหันหมวกอยู่น่ะแม่นแม่น
<laughs> ว่าจะวันนี้อีกบ่
โอ้บ่
ของแท้ของแท้ครับ ขายแล้วบ่ขายแล้วบ่ นะ
ผมบ่มีงัวเลย
บ่ มือยิงว่ะ เนาะขายซอยเพิ่นเนาะ อ่ะเบิ่งต่อนะพี่น้องเดินต่อเดินต่อ หลายแห่งหลายแห่ง เต็มเลยครับ มาพี่น้องผู้ใดนะครับสนใจจากเบื้องหน้าใดแจ้งได้นะครับตอนนี้กำลังต่อรองซื้อขายกันอยู่ อ่ะเนี่ยเบิ่งงัวงามเนาะ งัวงามอยู่ส่วนไหนครับ ส่วน หลายไปไหนพอตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวนะครับโอ้ตัวนี้สูงแฮง ราคาสูงบ่
แม่นค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนั่นมาซื้อนั่นแค่สองกว่า
เออ บ่
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเท่าที่เขาผู้เป็นผู้ซื้อนี่จะหูได้เนาะ
ไอ้ซื้องัวประจำแต่ว่า
เออ
ไอ้นี่นั่นอาทิตย์ที่แล้วนั่นมันอยู่สองกว่าประมาณประมาณสองสาม
บ่ ครับ
ไอ้นี่ขึ้นสามหก
สามหกรุ่นนี่ โอ
อ้ยู่เงื่อนนี่สิบกว่าตัวนี่
บ่ อ๋อ
ราคาขึ้นสูงโพด
ตาก่อนนี่สองสองหกนะพี่เนาะ
สองหกอาทิตย์อาทิตย์ก่อนมาเอาสองตัว
อาทิตย์ก่อน เออ
อาทิตย์ก่อนมาเอาสองตัวราคาสองหกกับสองสาม
เออ
ไอ้นี่ขึ้นสามหก
สามหกขึ้นเป็นหมื่น
สู้บ่ไหว
ขึ้นเป็นหมื่นเนาะ อ่าแสดงว่าทิศทางราคางัวกำลังขึ้นนะพี่น้องเด้อตอนนี้ อ่าขอบคุณหลายนะพี่เด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ แสดงว่าทิศทางงัวกำลังราคากำลังขยับนะครับอยู่ไหนเนี่ย
ห้าหมื่น
อ่ะฝากนะไม่
แยกลูกแยกลูกห้าหมื่นห้าหมื่น
เดี๋ยวไว้สองอันเด้อ เบิ่งงัวงามนะครับแยกลูกไปแล้วเนาะ
แยกลูก
แยกลูกไปแล้วเหลือแต่แม่มันนะครับ
อืม
เหลือแต่แม่ เบิ่งงัวหูแน่ครับว่านั่นอนาคตพอพันหน่อยครับว่าซั่นเนาะมันอยากเบิ่งงัวหูเนาะเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับเอางัวแม่พันธุ์ก่อน งัวแม่พันธุ์ตัวนี้ หาหมื่นนะพอเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับแม่น
หาหมื่นนะครับตัวนี้ แยกลูกไปแล้วสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกสี่สิบห้าได้วะ
บ่
อ๋อ
ได้อยู่หรอกครับ
ร้อย ร้อยสี่สิบบวกนะครับตัวนี้ สูงจนเทินเลยนะครับ ราคาเปิดที่ห้าหมื่นต่อรองได้ เอามาจากตัวพ่อ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเนาะ
ครับ
ขาทกขาถอนมานี่
ประกัน
ประกันเนาะหัวแดงนะครับ
หมดลูกหมดลูกหมดเลขประกันเบิด
เออนะครับเครื่องดำเลยนะครับพี่น้อง งามเลยครับงามเลย
เดี๋ยวถึงว่าบ่
อ้าวสวัสดีครับไพศาลเด้อช่องไปโซไพศาล
เปลี่ยนมาอีกแล้วบ่
แม่นสองเก้าอันละ
เอากระโชคไฟสารบ่เห็น
โชคไพศาล หาหมื่นนะวะเนาะเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดเก้า
สวัสดีครับศูนย์แปดเก้า
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
อ่ามันหมานเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
พิกัดจะไหนเนี่ย
ประกันครับ
อาการเปิดผลคือเก่าเนาะ อ่าพ่อโมครับพ่อโม คุณเดชนะครับคุณเดช อุปกรณ์ยังพังอยู่ราชภัฏเพิ่นเป็นคนสอบเมวัด ว่าจะเป็นแอร์เครื่องเสียงนะครับ หมู่กันแต่สมัยเรียนเนาะไม่เห็นยังครับเพื่อน ถึงว่าได้ยัง อ่า ฝากติดตามนะเด้อโชคไพศาลเนาะโชคไพศาล Channel โชคไพศาลฟาร์มเนาะ พี่น้องเพิ่นไล่มาว่าจากเบิ่งว่าพอพันธุ์ กับงัวหูว่าซั่นเดี๋ยวจะถามให้เพิ่น มากับลูกชายเนี่ยตะสวัสดีครับเพื่อนพ่อ ผู้ใดเจ้าของนอนนี่งัวหูตัวนี้ ไปเจ้าของ ถามแน่พอดีพี่น้องเพิ่นเพิ่นถามมา พี่น้องถามไล่มาจากเบิ่งงัวหูว่าซั่นงัวหูนะครับตัวใหญ่ได้พี่น้อง
ครับ
สูงประมาณร้อยหกสิบได้บ่ห้าสิบบวก
ครับได้ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปยืนใกล้ๆเด้อ
สิบนี่ผ่านเลยละ
ผมร้อยหกสิบห้านะครับ ประมาณร้อยหกสิบขึ้น
ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยหกสิบ
เพราะว่าผมร้อยหกสิบห้า
นี่จับนะพี่
ว่าร้อยหกสิบขึ้นนะครับหกสิบบวก
จับเที่ยวนี้
สูงจนเทินนะครับ น้ำหนักประมาณ สี่ห้าร้อยโล
ครับครับห้าร้อย
ห้าร้อยโลนะครับ
ครับ
เบิ่งนะครับ เครื่องดำเด้อพี่น้องเครื่องดำ
ครับครับ
เครื่องดำเจนเทินเลยนุ่มใหญ่เลย โอ้ใหญ่นะครับตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวใหญ่ไล่ไปไหนพอ
เปิดห้าสิบครับ
เอาไม้ใส่ปากเนี่ย
ครับออก
เท่าไหร่ก็
ผมผมเปิดห้าสิบครับเปิดห้าสิบ
เปิดห้าหมื่นเนาะ
ครับ
ห้าหมื่นนะครับราคาพอฟังอยู่เด้อพี่น้อง
ครับ
ตัวใหญ่นะครับราคาห้าหมื่น
ว่าสมไปแล้วครับมันก็ต้องนอนมือพันมัน
ว่าราคาห้าหมื่นได้นี่เด้อ
ครับ
แยกลูกบ่เด้งไหน
ครับก็แยกเลยลูกนึงแหละครับ
เพราะว่านมมันยังตึงอยู่เนาะ
ครับครับแยกลูกครับ
แยกลูกออกไปแล้วนะครับ
มันก็สมมาอยู่มันท่านต้องรอมัน
อืมแยกลูกออกไปแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ
ราคาห้าหมื่นเนาะราคาอยากเนาะ
ครับครับ ต่อรองได้ต่อรองได้
เอามาจากตัวครับมื้อนี้
ไม่มาสามสามตัว
อ้าวมาอีกตัวนี้ก็แม่นบ่
นี่ก็แม่น
ตัวนี้หลายวันไหนตัวนี้
อ้าวตัวนี้ก็บอกไว้แล้วตัว
บ่
เก้าสิบแปดเลย
สามแปดเนาะโอ้คนละช่องคนละช่องกันนี่เออได้สามแปดเนาะ สามแปดเจ้าเดียวกันนะพี่เนาะ เอามานํกันนะครับเจ้าเดียวกัน สาม สามสิบแปดนะครับ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบบวก อ่าไปเบิ่งอีกคนหนึ่ง ตัวนี้เท่าไหร่
ครบนี่ครบนี่หกสิบห้า
โอมนี่หกสิบห้าเนาะแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวผู้หกสิบห้าเด้อ แม่สี มนนะครับ แม่โบดแม่โบด
โค้ง
หัวหูกันเนาะ หัวหูกันนะครับ
โค้งคือเก่าบ่ มันโค้งคือเก่า
ลงเลย
สี่ละ
อ่ะเอาเบอร์โทรพี่ เบอร์โทรนะ
อ้าวศูนย์แปดเจ็ด
ไม่ไม่ใช่ปากศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์สอง
แปดเจ็ดศูนย์สอง
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
ครับผม
พี่กัดจะใส่กันเนี่ย
แต่ยียังซุปครับ
ย่างซุ่มหน่อยสีตะเกียบนะครับมันมาน้ำกันเนาะ
ครับ
อ้าวมันหมานะพี่เด้อ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับส่งฟรีเนาะส่งฟรีหลายโลเยอะ
ครับ
เนาะ พี่น้องนะครับผู้ใดเบิ่งตอนนี้นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับตามเบอร์โทรที่เป็นไห้นะครับ
ตัวนี้ก็ได้
นะ
ผู้นี้ก็ได้
คู่นี้ก็ได้เนาะหกหานะครับ ตัวนี้ก็มีมีทุกคู่นะครับที่เบ้าแจ้งของหันนี่
ซุปเปอร์เอกตัวนี้ลูกซุปเปอร์เอก
ตัวใดพี่ ลูกซุปเปอร์เอ็กนะครับตัวนี้
ครับซุปเปอร์เอกมีใบมีใบหอบ
บักบ้ามันนี่เนาะบ้ามัน หูยาวนี่นะครับ อ๋อ
หูซ้ำนี่พะเยา
กำลังพอดีเนาะ
เออพอดีพอดี
อ่ะเขาตัวนี้ของไผ่นี่พี่ อ่าเบิ่งตัวนี้ตัวนี้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งง้อหูนะครับเนาะ ง้อหูโคมนี่ก็งามกันนะครับ อืม นี่แต่ง้องาม อ่ะไปเบิ่งง้อ แดงอยู่ตัวนึงนะครับ งัวแดงงัวแดง ลายมาไหนตัวนี้ อ่าฝากนะ สองไม้เด้อเดี๋ยวไว้ทั้งสองได้สองเครื่อง
สองเครื่องเลยบ่ครับ
ครับผม จะได้สัมผัส เบิ่งง่วงงามนะครับเบิ่งเจ้าของเพิ่นก็สูงแน่เจ้าของสูงแล้วเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
ร้อยหกสิบห้าเนาะ ง่วนี่ประมาณร้อยห้าสิบขึ้นเนาะ ร้อยห้าสิบบวกนะครับง่วแม่สาว
แม่แม่ลูกแรกครับผม
ลูกหนึ่งเนาะ ง่วแม่ลูกหนึ่งนะครับ ใส่ลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นอยู่บ้านครับบ่ได้เอามา
ลูกลูกเอาไว้บ้านเนาะไปแล้วมานะครับ เอาแต่แม่มาขายนะครับมันนี่ นุ่มยังเตืองอยู่เนาะ
แม่นครับ
สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับ
อย่าหวนเล็กน้อยหวนหาลูก
น้ำหนัก ว่า
แม่นครับผม
ราคาหลายมันไหนตัวนี้
ห้องห้าหมื่นแปดครับ
ห้าหมื่นแปดพัน
ครับผม
ห้าหมื่นแปดพันนะครับงัวแดงตัวนี้นะครับสูงประมาณร้อยห้าสิบบวก
ผสมผสมพริกแดงครับ
รับประกันเนาะขาทกขาถอน
ประกันขาโทขาถอนมดลูกออกประกัน
รับประกันหมดอ่ะเดี๋ยวผมยางออกเบิง
บ่ได้ประกันแต่ท้องครับเพราะว่าสมได้เดือนหนึ่งบ่ได้ตรวจนะครับ
สมในอีกเนาะสมเดือนหนึ่งนะครับตอนนี้ ราคาที่อยากก็ตามนั้นที่ไปแจ้งเนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสองหก
ศูนย์เจ็ดสองหก
ศูนย์หกสามหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหก
อ่าตามมาครับ
ครับ
พิกัดจะใส่ครับเนี่ย
ตะการครับ
ประการพืชผลนะครับเอามาจากตัวน้อง
เอามาสาม
สามตัวเนาะอ่าตัวนี้เท่าไหร่
แม่ลูก ลูกมันขายแล้วเหลือแต่ไอ้สองตัว
นี่แม่นอยู่บ่
แม่นครับแม่ลูกลูก
โอ้โคมนี่เนาะโคมนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เหลือแต่แม่มัน บอกแยกลูกตัวนี้ก็แยกลูกแล้ว
ครับผมหลายไปได้โคมนี่
คู่นี้ห้องหกสิบห้าครับ
หกสิบห้านะครับเด้อตัวตัวแดงกับตัวแม่มันนี่เนาะ
แม่นครับบ่บ่ว่าตัวนี้ตัวนี้ขายแล้วพี่
ตัวนี้ขายแล้วเดี๋ยวแต่คู่แม่มันเนาะ
แม่น แม่นคู่แม่มันเนี่ย
หกสิบห้า
แม่น
เดี๋ยวหกสิบห้านะครับเด้อแม่มัน แม่มันนะครับหกสิบห้า เป็นโคมเนาะ
แม่นครับสองโคบไอ้สองตัวนี่ละตัวละสะ
ถือตัวละยักบาทป่ะ
ถ้าแม่นตัวบ่ครับตัวละสามสิบสาม
ตัวละสามสิบสามนะครับ
แม่นครับต่อรองได้อีกครับผม
ตัวละสามสิบสามเด้อ ยางออมเมืองนะครับ ซ้ำกันเนาะมันว่าแม่นงัวฝาแฝดมาเลย
ครับผม
นี่นะครับตัวละสามสิบสามนะครับตัวนี้สามหมื่นสามพันบาทนะครับ ก็เป็นงัวฝาแฝด <laughs> อ่าผู้ใดสนใจนะครับโทรเข้ามาเลยตอนนี้เนาะเบอร์โทรตามที่ให้มาเนาะ
ครับผม
พิกัดยุทธการนะครับเอาบอกเบอร์โทรนะเพื่อมันอยากหัว
ศูนย์หกสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งห้าหนึ่ง
อ่า
ศูนย์เจ็ดสองหก
ศูนย์ อ่าตามนั้นนะครับพี่น้องโทรเข้ามาเลยอ่ะขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อ
บ้านยังไงล่ะครับ
โชคไพศาลเด้อโชคไพศาล Channel ฝากติดตามด้วยเด้อโชคไพศาลฟาร์มโชคไพศาล Channel โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งทางนี้นะครับ ไปเบิ้งพอพันธุ์เนาะไปจะเบิ้งพอพันธุ์นะครับ เดี๋ยวไปดูพอพันธุ์
เกตไม่ได้สังเกต
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งพอพันธุ์นะครับ เดี๋ยวไปดูพ่อพันธุ์นะครับ อ่าสำหรับผู้ใดที่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับก็แจ้งมานะครับจากการเบิกยังแนวไหนเนาะ เดี๋ยวผมพาเบิ่งพ่อพันธุ์เนาะ
พอพัน
เออแนะนำอยู่ท่านอยู่ส่วนไหน
จะไม่มี
ฮะนี่
มีแต่เก่ากับอยู่มุมนั่น
มีแต่มุม
มีละลามือนี่มุม
ไหนไหนอยู่ส่วนไหนเนาะ
เอาเราเบิ่งพุ่นละ
อ่าขอบคุณหลายๆไปเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องจะเบิ่งพ่อพันธุ์นะ ไปดูพ่อพันธุ์นะครับ อ๋อหัวงามนะครับหลาย คึกคักคึกคัก เดี๋ยวพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับ แม่พันธุ์หลายครับเป็นโคมกับหลายเหมือนนี่ ตัวนี้งามครับเพิ่นกำลังเบิ่งกัน หัวงาม งามหลายงามหลาย อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับ ไปดูวัวแม่พ่อพันธุ์ เบิ่งพ่อพันธุ์งามเด้อพี่น้องเด้อ
สี่หมื่นสี่หมื่น
ราคาห้องไปสี่หมื่นเนาะ สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกนะพี่เนาะ
แม่นครับ
ร้อยห้าสิบบวกนะครับพ่อพันธุ์อายุจักปีครับงวดตัวนี้
สามปี
อายุสามปีผสมได้เลยเนาะ
แม่น
บามันนะครับพ่อพันธุ์ตันเลย งามนะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ พี่น้องผู้ใดเบิ่งพ่อพันธุ์เนาะที่แจ้งมานะครับ จากเบิ่งพ่อพันธุ์สูงประมาณร้อย ห้าสิบบวก น้ำหนักประมาณสี่ห้าร้อยกิโลห้าร้อยกิโลขึ้นนะครับตัวนี้ สูงนะครับ พ่อพันธุ์เพิ่นมีอะไรนะเว้ยยังลูกเพิ่นมีลูกมีผลงานยังพี่
ส่งฟรีกิโลหนึ่ง
มีผลงานยัง
มีแล้วครับมีแล้ว
มีเนาะ
แมนครับ
เอาไปใส่งานได้เลยเนาะ
แมน
โอ้ ของแท้นะครับพ่อพันธุ์ของแท้เลยนี่เห็นไหม ไข่ใหญ่แห้ง ราคาอยากไรไปไหนพี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นถ้วนเนาะเอามาที่โตครับปะเนี่ย
แมน นี่เด็กก้มนึง
ตัวนี้ว่าเนาะว่า
แม่ลูกสองหมื่นห้าสองหมื่นห้า
แม่ลูกเนาะ ตัวนี้แบบน้อยนะครับสองหมื่นหาเนาะไอ้เรามาพร้อมกันนะครับ สองหมื่นหาผู้ใด ต้องการ งัวแบบแม่ลูกนะครับตัวนี้งบน้อย อ่ะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้สี่หมื่น
เก้าห้า
เอาพี่ เบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกหกห้าศูนย์
หกหกห้าศูนย์
ครับ
พี่กัดจะใส่ครับนี่
พี่บูล
พี่บูลมังสาหารเนาะบ้านยังครับพี่
มันนุ่นจิก
บ้านนนจิกพี่บูลนะครับโทรมาหาอ้ายแล้วเลยนะครับเนาะตอนนี้เพิ่นอยู่ตลาดวารินกับผมนะครับตอนนี้พี่น้องโทรเข้ามาหาเลยอ้ายแล้วอยู่นี่ มีอยู่ พอพันตัวหนึ่งแล้วก็หัวโค้มอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
เอามันหมันนะพี่เด้อ ขอบคุณหลายๆ พอพันงามนะครับพี่น้องผู้ใดที่แจ้งมามาเนาะว่าอยากเบิ่งพอพันนะครับตัวนี้ เป็นสีสีเขินสีหยังไงเนี่ย สีดำแดงเนาะ ดำแดงนะครับดำแดงพอพัน อายุยักปี
ห้าปี
ห้าปี
กว่าครับ
เพิ่นมีผลงานลูกจักตัวเลย
โอ้หลายตัวแล้วครับ
ลูกหลายตัวเนาะอย่าไปไกลมันนะจ๊ะ หลายตัวนะครับนี่ห้าปีนะครับ งัวพ่อพันธุ์ตัวนี้ ผลงาน หลายตัวแล้วลูกมัน อายุห้าปีสูงประมาณร้อยหกสิบบวก เนาะ
แม่นครับ
ร้อยหกสิบบวกน้ำหนักน่าจะประมาณ หกร้อยโลได้ป่ะ ห้าร้อยหกร้อยเลยเนาะ
ห้าร้อยไปปลายแล้วครับ
ห้าร้อยไปปลายนะครับสูงเลยนะครับ หางลากดินเลย ใครอยากได้แบบเอาไปใส่งานได้เลยนะครับ
เกือบหกห้าร้อย
งามครับงามราคาอยากเท่าไหร่
ห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสอง
ครับ
บ่แพงบ่แพงปานไหนเด้อพี่น้องนะต่อรองไหนเนาะ ห้าหมื่นสองพันนะครับห้าหมื่นสองพันเอาเบอร์โทร เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
แม่นสี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
แปดหนึ่งสี่สอง
แปดหนึ่งสี่สองโทรเข้ามานะครับตอนนี้ผู้ใดที่ว่าอยากเบิ่งพ่อพันธุ์เนาะ มาต่อรองกับเพิ่นเด้อเพิ่นอยู่ตลาดนี่นะครับเอามาจากโตครับมื้อนี้
มาหาหกตัวครับ
บ่ตัวใดอีก
ขายไปเบิดแล้วครับ
โอ้เราขายบ่แพงเนาะเพิ่นขายบ่แพงอยู่ไสครับนี่
อยู่ตะการครับ
ตะการพืชผลเฮา
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องสนใจนะครับโทรเข้ามาหานายห้อยเพิ่นเลยตะการพืชผลบ้านหยังครับนี่
บันดอนครับ
บ้านดอน
ดอนห้วยฝ่ายครับ
อ่ะ โอ้ดอนห้วยฝ่าย มันหมานเด้อนะขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวไอ้เพิ่นโทรเข้ามาหา
ครับ
เข้ามานะครับตอนนี้ อ่ะเดินต่อนะครับเดินต่อ หลายครับงัวกล้วยเฮา คนซื้อคนขายก็หลายกัน เนาะ โอ้ตัวนี้ส่วนงัวนมครับ ส่วนงัวนมเพียบเลย อ่ะ เบิ่งนะครับ ผู้ใดซื้อได้แล้วเพิ่นก็ค่อยทยอยเมื่อนะครับเนาะ ทยอยขนเมื่อทยอยขนกลับบ้านกัน
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ